สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับโซฟา Query Paw แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Coffee Caravan ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเกมที่เรายกให้เป็น เกมน่ารักที่ดูดพลังชีวิตที่สุดที่เราเคยเล่นมาแล้ว คือมันเพลินมาก เพลินยังไงไปดูกันเลย ในตอนแรกเนี่ยเราจะเล่นได้แค่ตัวของ Coffee ก่อนนะทุกคน ส่วนของชาแล้วก็ของไอศครีมเนี่ยน่าจะได้ปลดล็อกที่หลังอีกทีหนึ่ง แล้วก็เขาก็จะมีให้เลือกระดับความยากความง่ายอะไรอย่างเงี้ย ระดับเราเป็นตัวตึงเราก็ต้องเรียกเป็นระดับง่ายก่อนเนาะเขาเรียกว่าการลองเชิงอย่างมีกลยุทธ์ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะสอนเราว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรยังไงบ้าง เหมือนมันจะง่ายใช่ไหม แต่ของจริงมันหลังจากนี้เอง ซึ่งในตัวของเนื้อเกมอะเขาก็จะมีเป็นด่านทุกคน คือเขาก็จะมีแยกเป็นต้นไม้เลยว่าจะเดิน เราจะเดินสายทำหรือว่าเราจะเดินสายไหนสายขาวสายเขียวสายเทานะ แล้วเราก็จะมีการมาจัดร้านกันก่อน คือในตอนแรกอะเราจะได้เป็นคาราวานที่เออ เป็นคาราวานไซส์ S ก็คือเป็นไซส์เล็กสุด อันเนี้ยเราจะจัดร้านตามเขาเรียกว่าอะไรอะตามความสะดวกของเราเนาะ ซึ่งตอนแรกอะเกมเขาก็จะให้เป็นโต๊ะมาแค่ตัวเดียวก็ลูกค้าก็ต้องรอก่อนเนาะเพราะว่าร้านเราคือขายดริปกาแฟที่ดีที่สุดในโลกนี้แล้ว เมื่อตอนที่เราจบด่านไปเนี่ยเขาก็จะมีการคำนวณว่าเราอะขายไปเท่าไหร่ แล้วก็เอาเงินตัวเนี้ยไปซื้อของไปอัพของนั่นเอง ซึ่งเราสามารถที่จะซื้อเมนูเพิ่มหรือว่าเราจะซื้อเป็นพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มันให้ความสะดวกกับเรามากขึ้นก็ได้เหมือนกัน แล้วก็เราก็จะมีการปลดล็อกลูกค้าใหม่ๆด้วยนะตรงนี้ ซึ่งลูกค้าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนบุคลิกเฉพาะตัวของตัวเอง แต่ทีเนี้ยในกรณีที่เราอ่ะมีการซื้อเมนูขึ้นมาใหม่ใช่ไหมอ่า ตัวระบบเนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยสามารถที่จะเลือกเมนูเนี่ยเข้ามาที่ร้านได้ว่าเออเรา เรามีที่พอที่จะทำเมนูตัวนี้ไหมอะไรอย่างงี้ด้วย แต่ความ พีคของเกมตัวเนี้ยก็คือถ้าเกิดว่าเราทำ fail เนี่ย บอกเลยนะว่า จบเลย คือจากที่เราอยู่ที่ปลายยอดและ ถ้าเกิดว่าเรา fail แค่วันเดียวอ่ะเราก็จะต้องมาเริ่มใหม่ทั้งหมดเลย และเริ่มใหม่ไม่พอ เงินที่เราสะสมมาก็คือจะหายไปด้วย แต่ถ้าเกิดว่าเราชนะในโหมด Extreme เนี่ย เราก็จะได้มงกุฎมาใส่หัวแบบนี้นั่นเอง ด่านกาแฟว่าตึงแล้วเจอด่านชาก่อนบอกเลยว่า ตึงมือสุดเลย และยังไง อันนี้ก็คือเราอะเก็บครบหมดแล้วนะ เราบอกเลยว่าเราจะต้องเอาของทุกอย่างที่เราซื้อมาเนี่ยใส่ในร้าน เพราะว่าเรามันคืออะไร เรามันคือตัวตึงไง ตัวตึงแล้วยังไงต่อ ตัวตึงก็คือ Day fail จ้ะเพราะว่าจำสูตรไม่ได้ <laughs> ทำไม่ทัน ก็คือเราจะต้องเริ่มเก็บใหม่หมดเลย นี่แหละคือทำให้เรารู้สึกว่า เออ มันเล่นไปได้เรื่อย มันเล่นไปเพลินเรื่อยๆเลยนะ ใครว่าด่านอะชานี่คือตึงแล้วใช่ปะ เจอไอศครีมบอกเลยว่าตึงแบบตึงจัดเลยตอนเนี้ย แล้วเราอะซื้อมาหมดแล้วนะ พวก เอส พี พวกสูตรอะไรอย่างเงี้ย ก็คือเราซื้อเมนูมาหมดแล้ว เราจะมาจัดเข้าร้านแล้วก็ ขายให้ลูกค้า ว่าเรามีเมนูที่เยอะที่สุดในสามโลกแล้วตอนนี้ แต่ต้องดูว่าเราจะทำทันหรือเปล่านะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตัวเกมตัวนี้เป็นเกมที่น่ารักมากแล้วก็เล่นเพลินมากๆเลย คือตัวเกมของเขาจะไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรเลย แต่มันจะค่อนข้างที่จะใช้ความจำเยอะนิดนึง เพราะว่าตัวเมนูของเขาว่าเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของที่เป็นกาแฟใช่ปะ ก็จะมีกาแฟที่มันหลากหลาย ไอศครีมก็คือแบบมีเป็นอ่าวัฟเฟิลหรือว่ามีเป็นไอศครีมที่เป็นถ้วยอะไรเงี้ย ก็คือเราจะต้องจำว่าเออลูกค้าสั่งเมนูไหนต้องทำตามนั้นให้ได้ แล้วก็ลูกค้าเดี๋ยวเขาก็จะมีระยะเวลารอคอยที่ต่างกันด้วย เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเจอลูกค้าเด็กเนี่ยก็คือเขาจะมีความอดทนที่ต่ำ แล้วก็ต้องรีบทำให้เขาก่อนเลยประมาณนี้ เอออย่างตัวไอศครีมที่เราคิดว่ามันยากที่สุดในสามหมวดแหละ ก็คือตัวไอศครีมอะเขาก็จะเหมือนกับต้องมานวดแป้งทำแป้งทำเป็นพัฟเฟิลแล้วก็ใส่ไอศครีมลงไป ก็จะประมาณนี้แหละ แต่ว่าตัวของเกมเนี้ยก็คือเขาจะเป็นแนวแบบผ่านด่านเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแต่ละด่านเนี่ยเขาก็จะไม่ได้ระบุว่า ลูกค้าคนเนี้ยจะมาด่านนี้ตลอดไง คือมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย เมนูที่ลูกค้าสั่งก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยประมาณนี้ เอาเป็นว่าเกมเนี้ยก็คือเล่นแล้วก็คือลืมวันเวลาเลยจริงๆ ต้องบอกแบบนี้เลย เอาล่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไร อย่าลืมกดติดตามไปด้วยล่ะ คลิปนี้ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย